มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ยจะเป็นมวนเอียงคักเนี่ย
อ่านหมดอ่านหมด เอาเลยนะ มาเลย
คักขนาด <laughs> โพดแล้วพี่น้องโพดแล้ว โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีแข่งกันอยู่แน่นอนเดี๋ยวเรามีแข่งเดี๋ยวเรามีแข่ง เอาเข้ามาหมดยัง เดี๋ยวเรามีแข่งลูก แน่นอนอุ้ยเดี๋ยวเห็นคะแนน
ขึ้นไปถ่ายน้ำแน่จ้า
สีแดงอ่ะ แต่ไม่เยอะเท่าอีชุดแดงออกจะชนะเลยนะ
โอ้ยตาสวัสดิ์นะแต่อย่าง ตำรวจไทย
อะไรนะ เออไอชุดแดงออกชนะเลย ฟ้าสูง
<laughs>
เลิศ มา ประทับใจยิ่ง
เป็นไดสุดยอดอีหลี
เมื่อคืนว่าจะไม่ไปดูนะอดใจไม่ไหวก็เลยไปดูไปแอบดู
สวยเด้ มาเป็นงานบุญบั้งไฟเนาะสุดยอดวะ
เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าพิธีเปิด เอาวงโยเมื่อกี้ไปยังวงโยกลับไปจ้างมาสองแสนกว่าน่ะ วงโยกลับแล้วเนาะ
ไปไปไทยไปไทยซา
อ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญพ่อยุทธนะคะคุณพ่อยงยุทธนะคะมาเป็นพิธีเปิดนะฮะเปิดงานให้เรา นะคะ พี่เกี้ยงไม่ได้ไปพี่เกี้ยง
สี
สีสีสีอัน
อันนี้สี
ทำการบ้านดีนะ มีการกงการเต็นท์ออกงานไปการเต็นท์ที่หมอลำไงเออความคิดดีอ่ะเดี๋ยวกลับเรียนเชิญพ่อยุทธนะคะ เปิดเป็นพิธีเปิดกีฬาสีของเรา
อะไรนะผู้จับจูดที่ดีเลยนะ
อันนี้สีน้ำเงินครับสีน้ำเงิน
จับจูด พวกเขาจะว่าเป็นประธานใส่สูตรผูกไทยมาแล้ว เนาะ
สีแดง
มาว่ากันนะการจับจูดนะ
โอ้แม่นสีชมพู
ปกติแล้วพิธีเปิดทั่วไปก็จะมี
สีชมพู
เพื่อจะเขียนคำเปิดคำกล่าวมาให้พร้อมเรียบร้อย เพราะนั้นขออนุญาต
เอีย
เอาเป็นทางการเลยเนาะเออมันคือ
อันนี้ก็ส
เพราะว่ากิจกรรมของทุกคนนะครับอ่ะ
ี สีส้มครับสีส้ม
สวัสดีนะครับทุกทุกคน ทีมงานคณะผู้บริหาร ลูกๆทุกคนทั้งผู้อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทั่วโลกที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับถือว่าเป็นบุญวาสนาขึ้นกันนะครับวันนี้บอสโจยังไม่ตื่นขออนุญาตทำหน้าที่คณะผู้บริหารแทนพบปะกับลูกๆนะครับทำหน้าที่เป็นประธานเปิดปนาอู้ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจ อ่ะผิดตกประการใดก็บ่ว่ากันเนาะนะครับกิจกรรมครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีๆทีแรกคิดว่ามันจะ ลูกๆเขาสิจัดกันน้อยๆนะครับแต่ก็ด้วย ที่ทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานนี้ถือว่าตั้งแต่ผมอยู่มา สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ปีสาวน้อยแพงตั้งมาครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปีเพิ่งจะมีครั้งนี้ที่ยิ่งใหญ่นะคุณเนาะ จัดกันเต็มๆเลยนะครับขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ขอบคุณสำหรับสมาชิกที่ไม่ได้มาแต่ก็มาช่วยนะครับ
ส่งกำลังใจไปให้น้องๆด้วย
ส่งกำลังใจทั้งเป็น กำลังทรัพย์กำลังใจมาเดี๋ยวพยุทธ์กับที่สนับสนุนคือกันล่ะน้ำจะขวดนะลูกเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ เอฟ ซี พุทธแก้วแบ่งกัน
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะนะครับนี่ก็คือความสมัครสมานสามัคคีตั้งแต่เริ่มต้นที่เรายังไม่ออกนะครับดีใจ หมอลำสองวงครั้งแรกที่ มีหมอลำสองวง นะครับแต่ภายใต้ชายคาเดียวกัน ขอให้ความรักความสมัครสมานสามัคคีในครั้งนี้ จงเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคนครับภายใต้ชายคาเรามุ่งมั่นทำงานเราแข่งขันกันในที่การทำงานแข่งขันเพื่อที่จะนำพาให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น เอากีฬาภายในของเรานี่แหละนะครับเป็นความรักความสมัครสมานสามัคคี นักกีฬาต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ในการแข่งขันถือว่ามันมีต้องมีแพ้มีชนะกันนะครับแต่อย่า อย่าไปด้อยค่าสำหรับคนที่แพ้ และก็เราก็นำความที่แพ้ มาเป็น แรงบันดาลใจนะครับในการทำหน้าที่เหมือนกันบนเวทีหมอลำทุกคนคอยทำงานให้เต็มที่เราทำให้ดีที่สุดแข่งขันกับตัวเองดีกว่าแข่งขันกับคนอื่นแข่งขันกับตัวเองให้ชนะในตัวเองทุกคนขึ้นไปทำหน้าที่ด้วยความรักงาน สู่กันโดยเต็มที่ เนาะนะครับและผลงานหน้าเวทีคนที่ได้กำไรก็คือผู้ชมเพราะนั้นนะครับกิจกรรมกีฬาภายในครั้งหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านี้ ทุกคนวันนี้ทำได้ดีที่สุดแล้วขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จขอให้ทุกคนชนะ ถ้าชนะไม่ได้ในกีฬาขอให้ชนะในจิตใจของตัวเองเนาะในช่วงนี้ขออนุญาตกล่าวเปิดงานนะครับมีความสุขกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อยุทธนะคะขอเสียงตบมือดังหน่อยเร็ว อ่ะ อ่ะโอเคนะทีนี้อันดับแรก ครูจะขอ แข่งขันดรัมเมเยอร์แต่ละสีค่ะ ดรัมเมเยอร์แต่ละสีแข่งขันเลยพร้อมกับป้ายสีแต่ละสี ยืนอยู่หน้ายืนอยู่คู่ดรัมเมเยอร์ตัวเองส่วนที่เหลือถอยหลังไปค่ะ อ่าขอดู จะถอยไปไกลอยู่อยู่สีใครสีอยู่ไม่ไม่อยู่ข้างหลังสีเรานี่แหละอยู่ข้างหลังสีเราเป็นกองเชียร์ให้สีเรานะ เป็นกองเชียร์ให้สีเรานะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาป้ายใหญ่ถอยสิลูกเราเอาป้ายสีขึ้นมา อันนั้นถอยได้เลยนะข้างหลังก็ถอยได้เลยเอาแต่ดรัมเมเยอร์กับป้ายไว้อ่าจับสถานที่
นี่มาแล้วครับพี่น้อง
เชียร์ใครเชียร์มันนะคะ
อันนี้เป็นการแข่งขันดรัมเมเยอร์ครับดรัมเมเยอร์ครับพี่น้องครับ
เพราะเราเป็นกีฬาสีทีมใครทีมมันใครเชียร์มันก็มันสีเรานะคะเออ มา สีแดงถ้าอีชุดแดงออกไปจะจะจะชนะเลย ฟังเสียงนกหวีดนะ
แข่งแล้วครับแข่งดรัมเมเยอร์ครับ
เตรียมตัวนะ หนูเอาป้ายป้ายตรงเลยลูกป้ายตรงเลย ไม่เป็นไรครูเห็นอยู่แล้วเออ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะพี่ปอแป๊บหนึ่งนะ พี่ปอวงโยมาหรือยังที่จ้างสองแสนกว่านะ ฮะเขากินน้ำอยู่ใช่ไหมอาจจะตัวนะบอกเขา อันนี้คือป้ายสีใช่ไหมไม่รวมพี่ดาสีเนาะ รวมยัง แม่วงโยมาแม่ พร้อมนะ วงโยตั้งมาแสนกว่าสองแสนกว่า เตรียมตัวนะ พร้อมนะ
ช่องบาสและเพลินพอกันคลิปต่อไปครับ